ข้อ 396 แม้ในอรรถกถาสังคีติสูตรท่านกล่าวไว้อย่างนั้นเหมือนกัน แล้วกล่าวอีกว่า ในกาลแห่งพระกัสสปะพุทธเจ้าภริยาของอุบาสกผู้โสดาบันประพฤตินอกใจวงเล็บสามี เขาเห็นภริยานั้นโดยประจักษ์จึงกล่าวว่า เหตุไรหล่อนจึงทำอย่างนั้น นางกล่าวว่าถ้าดิฉันทำกรรมเห็นป่านนี้ไซสุนัขตัวนี้จงรุมกัดดิฉันดังนี้บังเกิดเป็นนางเวมานิกะเปรตใกล้สระชื่อกันทมุนทะกลางวันเสวยสมบัติกลางคืนเสวยทุกข์พระเจ้ากรุงพาราณสีเมื่อเสด็จไปล่าเนื้อเสด็จเข้าป่าถึงสระกันทมุนทะโดยลำดับเสวยสมบัติกับนางเวมานิกะเปรตนั้นนางลวงเท้าเธอวงเล็บให้หลงเชื่อแล้วเสวยทุกข์ในกลางคืน ท้าวเธอทรงทราบแล้วทรงดำริว่านางนี้ไปณที่ไหนหนอจึงเสด็จไปข้างหลังข้างหลังประทับยืนอยู่ในที่ไม่ไกลทรงเห็นสุนัขตัวหนึ่งออกจากสระกันทมุนทะกัดนางดังปะตะปะตะจึงตัดสุนัขนั้นออกเป็นสองท่อนด้วยดาบสุนัขได้เป็นสองตัวสุนัขที่พระราชาทรงตัดอีกได้เป็นสี่ตัวทรงตัดอีกได้เป็น8ตัวทรงตัดอีกได้เป็น16ตัวนางทูลว่าข้าแต่พระสวามีพระองค์ทรงทำอะไรท้าวเธอตรัสว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไรนางทูลว่าขอพระองค์จงอย่าทรงทำอย่างนั้นจงทรงถมก้อนพระเขละลงพื้นดินแล้วทรงขยี้ด้วยพระบาทท้าวเธอได้ทรงทำอย่างนั้นสุนัขทั้งหลายหายไปแล้ววันนั้นกรรมของนางสิ้นแล้วพระราชาทรงมีวิปฏิสารเริ่มจะเสด็จไปนางทูลว่าข้าแต่พระสวามีกรรมของหม่อมฉันสิ้นแล้วขอพระองค์อย่าได้เสด็จไปพระราชามิได้ทรงฟังเลยเสด็จไปแล้ว